iPhone17 Series ที่สวยที่สุดควรคู่กับเคสพรีเมียมแบบ UNIQ แบรนด์จากสิงคโปร์กับแนวคิด Better by Design ทั้งสวยใช้งานได้จริง อยู่คู่ iPhone มาตั้งแต่ iPhone 4 จนถึง iPhone 17 แล้วครับ ขายดีอันดับต้นๆใน iStudio และ Studio 7 มีอุปกรณ์เสริมครบสำหรับ iPhone 17 ทุกรุ่นเลยครับ ผมชอบเคสรุ่น Swivix มาก เพราะด้านหลังมีวงแหวนโลหะแข็งแรงกางเป็นขาตั้งได้หมุนรอบ 360 องศา วางได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน หมุนแต่ละครั้งก็มีเสียงคลิกแน่นๆ ฟินๆชาร์จไร้สายก็ง่ายแค่แปะเข้ากับแท่นชาร์จแม่เหล็กด้านหลัง ตัวเคสแข็งแรงเคสหลังวัสดุ PC ขอบกันกระแทกเป็น TPU รับแรงกระแทกได้ 2.5 เมตร แถมยังดีไซน์ครอบปุ่ม Camera Control ไว้ช่วยปกป้องด้วย เน้นความแข็งแรงแบบเบาบางรุ่นนี้ Air Suit ครับ บางแค่ 1.3 มิล ขอบข้างบาง 1.1 มิล มี Camera Frame ปกป้องเลนส์กล้อง เอามาใส่กับ iPhone Air คือดีมาก ไม่ทำให้ตัวเครื่องหนา แถมยังดีไซน์ครอบปุ่ม Camera Control ด้วย ทั้งบางเฉียบและปกป้องครบ ผลิตจากโพลีคาร์บอเนตเกรดพรีเมียม แข็งแรงทนทาน พร้อมเคลือบสาร Anti Yellowing ป้องกันเคสเหลืองด้วย รุ่น Clario ตัวนี้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ผลิตจากพลาสติกรีไซเคิล GRS Certified กว่า 50%แต่สีนี้สดใสถึงใจมากครับ มากับดีไซน์ป้องกันการเปลี่ยนสีและซีดจางให้สีสดไปได้อีกนานๆ พร้อมขอบกันกระแทกเทคโนโลยี Air Max ผ่าน Drop Test ได้ถึง 4 เมตร ทั้งสวยทั้งแข็งแรง มีให้เลือกทั้งแบบใสและสี glossy ส่วนเคส Combat สำหรับคนที่ต้องการปกป้องแบบขั้นสุด ใช้ดีไซน์ Triple Tier Protection ขอบกันกระแทก 3 ชั้น และเทคโนโลยี Shock Absorb ดูดซับแรงกระแทกรอบด้าน ผ่านการทดสอบตกจากที่สูงมาแล้วถึง 4 เมตร พร้อมมาตรฐานกันรอยขีดข่วนระดับ 5H และของ UNIQ ยังมีรุ่น Optic ฟิล์มหน้าจอและกระจกกันเลนส์กล้องด้วย ปกป้องกันได้แบบครบทุกด้านซื้อ iPhone 17 รุ่นใหม่ อย่าลืมจัดเคส UNIQ ไปด้วย หาซื้อได้ที่ช็อปทั่วไปและทางออนไลน์พิกัดร้านในแคปชั่นนะครับ